ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา Channel อีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่า เป็นน้อยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยนะครับ <coughs> งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน อังคารเนาะ อังคารที่ 18 พฤศจิกายน 68 เนาะ วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ 17 พฤศจิกายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดเนาะก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะตัวเลขให้ไปแล้ว มาเนาะ ตัวที่มารู้สึกว่าจะเป็นบนเนาะมาบน มาแบบเป็นคู่เบิ้ลเลยนะครับ มา 6 นะครับ แล้วก็ไปตรงกับ ชุด 2 ตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะ นอกจากท่านจะได้ ลุ้นเนาะหรือได้โชคจาก ตัววิ่งตัวรูดแล้วนะครับก็ยังได้โชคจาก ชุด 2 ตัวด้วยเนาะก็ถือว่า มาแบบเน้นๆเลยเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู แนวทาง ฮานอย VIP นะครับ งวดวันที่ 18 พฤศจิกายน 68 นะครับ การวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับ ลุงตั่นก็ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะยังใช้รูปแบบหรือว่าตารางวางตัวเลข ที่พี่น้องคุ้นเคยกันนะครับเนื่องจากใช้มานานเนาะ ส่วน หลักการในการหาผลลัพธ์นะครับก็ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ ในแต่ละงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ถือว่ายังเดินดีมาโดยตลอดนะครับ งวดล่าสุดเนี่ยก็ถือว่ามาแบบ ทั้ง สายวิ่งสายรูดแล้วก็ชุด2ตัวด้วยเนาะหลายท่านคงทราบดีนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ17พฤศจิกายนนะครับ3ตัวบน3ตัวบนนอย VIP ก็คือ 166 เนาะ ส่วน2ตัวล่างก็จะเป็น89เนาะ89นะครับ อันนี้ก็เป็น ผลของฮานอย VIP งวดที่ผ่านมาเนาะตัวที่เข้าจะเป็น บนเนาะ ซึ่งเป็นคู่เบิ้ลเนาะ ก็ถือว่า ท่านที่นำไปลุ้นเนาะ นอกจากจะได้ตัววิ่งตัวรูดเนี่ยอาจจะได้ ชุด2ตัวไปด้วยเนาะ ส่วนงวดประจำวันที่18พฤศจิกายนนะครับหลังจากที่ลุงตันได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางนะครับ งวดนี้เนาะลุงตันให้9เนาะ เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่1นะหรือว่าแถวข้างบนเนี่ยได้2เนาะ แถวที่2ข้างล่างนะครับได้8เนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ2 2แล้วก็3นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น1เนาะ ต่อมา8 8แล้วก็9นะครับตัวนี้ก็จะเป็น7ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับชุดเด่นประจำงวดวันที่18พฤศจิกายนนะครับก็จะมี2นะครับ มี2มี8มี9นะครับ ทีนี้ก็มา ดูชุด2ตัวนะครับ <coughs> ชุด2ตัวก็ ลุงตันก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี71 72 73นะครับ ต่อมา81 82 83นะครับ แล้วก็91 92 แล้วก็ 93 นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด 2 ตัวเนาะที่ได้จากการ <coughs> วิเคราะห์จาก ผลลัพธ์ในตารางทั้ง 2 แถวเนาะพี่น้อง FC ที่เป็น สายวิ่งสายรูดก็พิจารณาเนาะตัวเลขในตารางทั้ง 2 แถวได้นะครับตาม สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดเนาะก็เป็นกลุ่มตัวเลขที่ น่าสนใจที่จะสามารถนำไปลุ้นเป็น ตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับพี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็น <coughs> แตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์นะครับก็ถือว่ายัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งรูปแบบหรือว่าหลักการในการหาผลลัพธ์เนาะยังใช้ รูปแบบเดิมเนาะหลักการเดิมนะครับเนื่องจากว่า ผลลัพธ์เนาะหรือว่าตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ ใน แต่ละงวดนะครับหรือว่าหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า ยังเดินดีตามปกติเนาะ โดยเฉพาะสายวิ่งสายรูดคงทราบดีเนาะ ชุด 2 ตัวก็มาบ่อยนะครับในระยะนี้เนาะก็เลยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก่อนละกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ